คนที่เข้ากระแสความเป็นอริยบุคคลเนี่ยเป็นยังไง นะ คนที่เข้ากระแสสังเกตอย่างเงี้ย เจ้าธรรมะเป็นใหญ่ เอะอะอะไรไม่ไปพูดอะไรเลอะเทอะเปื้อนเพ้อเจ้ออะไรละพูดอะไรก็เป็นอรรถเป็นธรรมเอาธรรมะเป็นใหญ่ เรื่องอื่นเอาไว้ที่หลังเอาธรรมะไว้ก่อนถึงเวลามาเข้ากลุ่ม นะไม่ใช่เข้ากลุ่มแล้วยังจะไปอีเหลเฉยไฉไปโน่นไปนี่อ๋อวันนี้มีบอลโลกนะไปดูบอลโลกก่อนเถอะ วันนี้วันชิง นะ วันชิงตำแหน่งฟุตบอลโลกได้ถ้วย นะ กำลังตื่นเต้นนะ อย่างนี้ไม่ได้เอาธรรมะเป็นใหญ่ละ นะต้องเอาธรรมะนำหน้า จะไม่พลัดพรากจากธรรมไม่ห่างธรรมะแล้วทีเนี้ยเห็นว่าโอ้โหมันมีคุณค่ากับชีวิต อันนี้อาตมาได้กับตัวเองเลยนะ ไม่ไม่ห่างจริงๆโยมใครมาอยู่ใกล้ๆชิดอาตมานะแม้นอนยังต้องฟังเปิดพ่อท่านอยู่ตลอดเวลามันมีความรู้สึกว่าเราได้อะไรแม้จะซ้ำก็ยังได้อะไรใหม่ๆบางทีมันหลุดมัน เผลินไปบ้างอะไรบ้างนะ นะ ไม่ได้ห่างเลยนะ อะไรหน่อยๆนิดๆนะอาตมาไม่ปล่อยให้ว่างไปโดยเปล่าเลยเพราะอาตมาคิดถึงอยู่เสมอเลยว่า เวลาของชีวิตมันน้อยละ นะเวลาของชีวิตมันน้อยแล้วเราจะมาพลาดโอกาส สิ่งที่ดีๆที่จะทำให้เราเจริญได้อย่างเงี้ยมันหาโอกาสได้ง่ายๆที่ไหนใช่ไหม นะถ้ามันหมดเวลาของอายุเจ็บป่วยได้ไข้ไปฟังธรรมไม่ไหวละ นะ เดี๋ยวก็ตายไปแล้วยิ่งหมดโอกาสเลยแล้วโอกาสที่จะเกิดมาอีกไม่รู้เลยนะ นะเพราะไม่รู้จะได้ต้องไปใช้วิบากอะไรแค่ไหนยังไง นะชาตินี้มีโชคดีและวิบากก็ไม่มีอะไรมากกว่าขนาดเนี้ย รีบตักตวงไว้ก่อน นะ เพราะฉะนั้นต้องเอาธรรมะนำหน้าไม่พลัดพรากจากธรรม จะอยู่ใกล้ชิดธรรมแล้วก็จะขวนขวายคบสัตบุรุษ นะ เอาละเพราะท่านเป็นสัตบุรุษแต่ว่าเราไม่มีโอกาสที่จะไปพบไปอะไรได้เพราะว่าเพราะท่านอายุมากแล้วงานท่านก็เยอะใช่ไหม ก็เอาระดับลูกๆท่านนี่แหละก่อน บางทีเข้าหาพ่อท่านแต่ฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ ใช่ไหมเพราะภูมิเรายังไม่ค่อยถึงเลยด้วย นะ โอ้โหจะอะไรแล้วก็จะเอาแต่พ่อท่านพ่อท่านพวกนี้ไปไม่รอดหรอกอาตมาว่านะเพราะว่า อะไรมากเกินไปไม่รู้ฐานะของตัวเอง นะ ทำไมไม่ฟังสมณะสิกขมาศ ซึ่งท่านก็ยังฐานสูงกว่าเราด้วยซ้ำไป นะเพราะนั้นก็ต้อง ดูพอเหมาะพอสม นะแล้วก็ขวนขวายคบสัตบุรุษฟังธรรม นะสนทนาธรรมอยู่เสมออย่างพวกเราทำกันอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยอาจารย์บอกพวกเราเนี่ยมันเข้าข่ายโลกุตระกันทั้งนั้นนะแค่นี้ก็เป็นเครื่องวัดง่ายๆละ นะ เพราะฉะนั้นถ้ายังเป็นปุถุชนอยู่นะพ่อท่านบอกงี้เลยปุถุชนนี่คือโง่ซวย ส่วนกัลยาณชนเนี่ย รวยเด่น อริยชนนี่เป็นกลาง <laughs> นะเออมันเป็นยังไงอ่ะปุถุชนนี่เอามีแต่เรื่องโง่เรื่องซวยทั้งสิ้นเลยอันนี้พูดไปแล้ว ส่วนกัลยาณชนเนี่ยพอมันไม่ติดอบายมุขมากนะพอมีกุศลธรรมบ้างมันก็รวยเด่น นะกัลยาณชนนี่ที่เสียสละทำงานเพื่อสังคมอะไรเยอะแยะ แต่เขาไม่รู้กิเลสเขานั่นเอง โอ้เป็นคนร่ำรวยเป็นคนเด่นเยอะแยะกัลยาณชน ส่วนอริยชนเนี่ยเป็นกลาง นะ อาจจะไม่เด่นก็ได้อาจจะไม่มีใครรู้จักเลยก็ได้ นะไม่เป็นไร นะจิตใจท่านสบายปลอดโปร่งนะ นี่คือสภาพของโสดาบัน นะ อ่ะทีนี้มาญาณเจ็ดของโสดาบันมั่ง นะ ผู้ที่เป็นโสดาบันเนี่ยต้องมีญาณทั้งเจ็ดเนี่ยไล่มาเลย เรามีครบไหม นะคือหนึ่ง นะญาณเจ็ดของพระโสดาบันผู้ที่จัดสู่จัดอยู่ในโสดาบันปฏิภูมิเนี่ยจะต้องมีญาณทั้งเจ็ดได้แก่อะไรบ้างหนึ่ง เป็นผู้รู้กิเลสแล้วละกิเลสได้ เออ แน่ๆเลย นะคุณต้องรู้กิเลสละเออไอ้นี่มันกิเลสนี่หว่า นะ เอามันลงเถอะ จะด้วยวิธีการใดก็แล้วแต่ของใครของมัน นะ ต้องคอยดูอาการของกิเลสที่มันไม่เที่ยงเห็นอาการของมันที่มันยังโตหรือลดลง นะเอ๊ะตอนนี้กิเลสมันเกิดแล้วเลยรู้อาการรู้ลิงคะนิมิตอุเทศเคยได้ยินไหม นะ อาการของกิเลสมันเป็นไงอันนี้เรียกว่าโลภะนี่เรียกว่าโทสะ อ่า โลภะกับโทสะมันต่างไงรู้ลิงคะนะ อ่ มันอ่อนมันมากมันน้อย เนี่ยรู้ขนาดของมันเรียกว่ารู้ลิงคะนิมิต นิมิตก็คือเครื่องหมายเอออย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยเขาเรียกโลภะโทสะ นิมิต อุเทศคือคำสอนนะนะคำสอน ที่เราจะมาใช้ลดกิเลสได้ รู้ว่าการลิงคะนิมิตอุเทศ นะ เพราะนั้นต้องรู้กิเลสและละกิเลสได้ นะ สอง เป็นผู้ทำให้มาก และต้องทำบ่อยๆพอรู้กิเลสละกิเลสได้ต้องทำบ่อยๆไม่ใช่ทำทีเดียวแล้วเลิกเลย ไม่ใช่กิเลสมันไม่ใช่เล่นๆอย่างนั้นหรอกไม่ใช่ง่ายอย่างนั้นหรอก นะต้องทำให้มากๆนะ แล้วทำบ่อยๆทำอยู่เสมอ นะคือเมื่อกิเลสมันเกิดก็รู้ว่ากิเลสมันเกิดไม่หนีกล้าประจันกับมัน นะกล้าประจันกับเหตุปัจจัยนั้นๆเนี่ยพ่อท่านถึงบอกพวกเรานี่ถึงไม่ไม่หนีเอะก็ไปอยู่ป่าไปละหูหลับตาไม่ใช่ อยู่กับผู้กับคนอยู่กับการงานนี่แหละ มันจะทำให้เรารู้กิเลสได้ง่ายขึ้น นะบางทีกิเลสมันนอนเนื่องอยู่ไม่มีใครมาเขี่ยไม่มีใครมาคุยไม่มีใครมาเขย่านึกว่าหมดแล้วโอ้โหที่ไหนได้ ขุ่นคลักเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นตัวที่ถูกเขย่า นะถูกกวนนี่แหละมันทำให้รู้กิเลสดีนักนะเพราะนั้นนะ ต้องกล้าประจัน นะกับเหตุปัจจัยต่างๆตามแต่ก็ไม่ต้องไปแส่หา ให้เขาหาภาษาให้เขาเขย่าเราเล่นไอ้ไม่ต้องหรอกมันเป็นไปโดยธรรมนะถ้าไป แส่หาแบบว่าเจตนาอย่างนั้นนะบางทีมันไม่ก็รู้ไม่ไม่ไม่รู้ง่ายๆหรอก เพราะมันมันมันรู้อยู่แล้วนะไหม นะ กล้าที่จะสู้กับกิเลสนั้นเสมอ ทำให้ตนเจริญขึ้นได้นั่นคือ นั่นคือนั่นคือภาวนากระทำให้มากภาวนาคือผลนะ นะ สู้เสมอระดับกิเลสนั้นจริงพระพุทธเจ้าท่านยืนยันว่าเป็นธรรมดาของคน นะเป็นธรรมดาของอริยสาวกปุถุชนทำไม่ได้หรอก นะต้องเป็นอริยสาวกเท่านั้น สามเป็นผู้เชื่อมั่นในพุทธศาสนา ถ้าคุณมาถึงสองขั้นนี้แล้วเนี่ยคุณก็ต้องเชื่อมั่นแล้วว่าโอ้ ศาสนาพุทธมีจริงเนาะ ศาสนาพุทธนี่สอนคนให้พ้นทุกข์ได้จริง นะ มีความเชื่อมั่นหมดสงสัยละนะ เป็นผู้มีญาณปัญญารู้ชัดในมรรคผลที่ตนปฏิบัติได้นะตรวจสอบตัวเองได้นะ อันนี้เป็นต้นสี่เมื่อมีความผิดพลาดบกพร่อง จะรีบแก้ไข นะ รู้อ๋อมันผิดไปแล้วนะผิดพลาดแก้ไขไม่ใช่ผิดแล้วก็ยังทำอยู่อีกอย่างนี้ยังเป็นโสดาบันไม่ได้หรอกนะ ต้องผิดพลาดแล้วต้องรีบแก้ไข ห้าเป็นผู้ขยันขวนขวายกิจน้อยใหญ่ของเพื่อน นะเพื่อนที่ ปฏิบัติธรรมด้วยกันนี่แหละ พร้อมทั้งเพ่งในอธิจิตอธิศีลอยู่เสมอ นะ อย่างกลุ่มของอ้อยกับโตเนี่ยบอกตรงๆเลยนะอาตมาชื่นชมไม่ใช่ยอยกอะไรหรอก นะมีจิตอาสาดีขวนขวาย นะที่จะช่วยงานน้อยใหญ่ของเพื่อน นะเพื่อนปฏิบัติธรรมด้วยกันหรือว่าเพื่อน ในกลุ่มของเราอะไรประมาณเนี้ยนะ นี่ถือว่าเป็นคนที่มีจิตใจเสียสละ นะ หกเป็นผู้ที่เงี่ยโสตสดับฟังธรรมนะสนใจฟังอยู่เสมอ ไม่ว่าใครจะเทศองค์ไหนก็ได้เราก็รู้สึกว่าเออเราก็ได้จากองค์นั้นนิดองค์นี้หน่อยแต่ละองค์ไม่เหมือนกันหรอกนะ อ่าแต่หลัก สำคัญสำคัญก็เหมือนกันนะ แต่รายละเอียดเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเทคนิคของแต่ละคน ไม่เหมือนกันก็ศึกษาเอา นี่คือญาณข้อที่หก ส่วนญาณข้อที่เจ็ดคือ จะเป็นผู้รู้อัตถะรู้ธรรมะ นะพอเรา เกิดผลได้ผลจากการปฏิบัติมาแล้วเนี่ย มันทำให้เราอยากเรียนรู้อัตถะรู้ธรรมะ พอรู้แล้วมันก็เจริญขึ้นเรื่อยๆมันก็เกิดความปราโมทย์ นะเกิดความปราโมทย์เห็นไหมมันเป็นขั้นเป็นตอนไปเรื่อยๆนะ นี่คือญาณเจ็ดของโสดาบัน เอาแค่นี้ก่อนเปิดโอกาสให้ แลกเปลี่ยนคุยกันซักถามกันได้นะ
กราบ กราบนมัสการครับ โอ้ผมฟังท่านแล้วรู้สึกว่ามันมีรายละเอียดมากสลับซับซ้อน
เออ เหรอใช่
มันเป็นเรื่องที่ถ้าไม่มีพื้นฐานหรือไม่มีอะไรที่รู้เลย
เออ สภาวะเออ
มันฟังแล้วมันมึนเลยเหมือนกันครับเพราะมันเยอะมาก
มันมึนเลยใช่ เออ
มันเลยมันเป็นรายละเอียดที่ว่าท่านรวบรวม
มันเป็นรายละเอียด จะมาหยาบหยาบอะไรจะไปได้เรื่องอะไรเราโอ้โหปฏิบัติธรรมมันชั้นสูงชั้นสุดยอดของชีวิตแล้วจะมาตื้นๆเขินๆโอ้ยมันไม่ได้กินหรอก
โอ้ ครับ
อืม
ก็คือคือก็ภูมิมันยังได้แค่นี้ครับท่านทีนี้จะถามท่านนะว่าคือมันเป็นรายละเอียดอันนี้ผมก็พอเข้าใจ
อืมฮึ
บ้างแต่บางจุดเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเช่นบางบางบางจุดเนี่ยนะครับ
อืม
ที่ท่านบอกว่าโสดาบันเนี่ยต้องมีอธิอธิศีลเข้าใจอยู่
อืมฮึ
ทีนี้ผู้ที่เข้ากระแสโสดาโลกุตระเนี่ยจะต้องเป็นคนไม่เฉไฉไปอย่างอื่นไปมุมอื่นทีนี้พูดก็พูดเป็นสาระเป็นธรรมพูดให้มันเป็นธรรมะทีนี้ผมลองไปใช้กับ ชาวโลกโลกโลกีไปเนี่ยมันมีแรงกระแทกสวนมาว่ามันมากไปมันดูแล้วมันคร่ำเครียดมันจริงจังเขาไม่ได้สนุกอะไรเราเลย
อืม
หลังๆผมก็เริ่มผ่อนเพราะว่าดูแล้วมันเหมือนกับว่าเหมือน มันเหมือนคนเพ้อเจ้อครับท่านอันนี้มันเป็นอันนี้ลักษณะเราไปพูดไม่ถูกกาละหรือมันเป็นเขาเป็นแค่อนุปสัมบันเราไปอะไร
อืม
มันเกินไป ที่ผมโดนบ่อยครับเมื่อก่อนนะบ่อยมากแต่หลังๆมันก็เบาลงทีนี้จะถามท่านว่าการที่เราพูดธรรมะอยู่ทั้งวันทั้งคืนไม่ดู
อืม อืม
บุคคลแล้วไม่รู้ใครเป็นเด็กเป็นผู้
เออ
ได้ขนาดไหนไม่รู้พูดอยู่เรื่อย
อืมอืม
อันนี้เมื่อก่อนนะครับอันนี้ถือว่าผิดไหมครับท่าน
ผิด
เราไม่มี
คือ ทุกอย่างมันต้องพอดีต้องรู้จักประมาณ
ไม่ประมาณอะไรถือว่าผิดไหมครับ ถือว่าการเข้ากระแสที่ท่านเห็นว่า
ใช่ รู้จักพอประมาณไม่ใช่ว่าโอ้เอาแข็ง
อ๋อ
เดะตรงดิ่วไปเลยโดยไม่รู้กาลเทศะอะไรก็กลายเป็นคนเพ้อเจ้อคือพูดแล้วเนี่ย เป็นธรรมะก็จริงนะเป็นอรรถะเป็นธรรมะมีสาระอะไรแต่คนฟังเขาไม่ฟังอ่ะเนี่ยเขาเรียกเพ้อเจ้ออย่างหนึ่งนะ
ครับ
เป็นความเพ้อเจ้ออย่าง
โอ้โห
ก็คนเขาไม่รับไม่ฟังแล้วคุณไปพูดพล่ามอยู่ทำไม
ทั้ง แต่ทั้งๆเราก็พูดถูกนะครับท่านทั้งๆเราพูดถูกทำเลยนะครับ
เออพูดถูกพูดดีมีสาระด้วยเออแต่ไม่รู้จักประมาณไม่รู้จักคนว่าเขาเขาสนใจหรือเปล่า
ครับ
เออเขาสนใจหรือเปล่าเขาอยากฟังหรือเปล่า
อ๋อ
โอ้ไปพูดพร่ำเอาแต่ใจเราไม่คิดถึงใจคนอื่นเขาไม่เอาเลยไปบัวพูดอยู่
อืม
ทีนี้เพ้อเจ้อระดับหนึ่งเหมือนกัน นะ เออเป็นมิตร
ถือว่าเราผิดไปเขาไม่ผิดใช่ไหมครับ
ใช่เราไม่รู้จักประมาณไม่รู้จักกาละ นะเทศะอะไรอย่างเงี้ย
เราเราถือว่าผิด
ใช่ แล้วก็
อืมอืม
ปฏิบัติธรรมก็ไม่ใช่ว่าไม่พูดเล่นพูดหัวอะไรเลยไม่ได้ไม่ใช่ มันมีบ้างกระเซ้าเย้าแหย่กันบ้างให้มันดูบรรยากาศไม่ดู
ใช่ ครับ
ตึงเครียดอะไรกันไป สังเกตไหม พ่อพ่อครูยังมีอะไรอ่ะ
ครับ
อ่ายังมีลูกเล่นให้เราหัวเราะอ่า
ครับครับ
ให้เรารู้สึกเออรู้สึกอบอุ่นนะนะแต่ท่านก็ไม่ได้พูดเล่นเกินเลยเกินเลยเถิดอะไรไปมากมายนะ
ครับ
อ่า
ครับผม
พูดเล่นเล่นคำอะไรนิดนิดหน่อยหน่อยๆอะไรประมาณนั้นอ่ะ อ่า อ่าอะไรประมาณเนี้ยเพราะนั้น
มาก มากไป
มาอย่าให้มันเป๊ะแข็งทื่อ มันจะเข้ากับใครไม่ได้นะเข้า นะ
ครับครับ
คนธรรมะนี่คนมีธรรมะนี่ไม่ใช่ว่า
ครับครับ
เออ
อย่าให้
เออเข้ากับคนอื่นไม่ได้เลยอย่างนี้มันก็โง่ตายละ
อ่า
ขอ
อ่า
ค่ะขอขอกราบเรียนถามค่ะ
อืม
เมื่อกี้ที่ท่านอธิบายเรื่องนิรยภูมิ
อืม
นรกเร่าร้อนกระวนกระวายอ่ะเจ้าค่ะ
อืมอืม
ถ้าจะมาเทียบก็คือ หมายถึงกลุ่มนี้คือคนที่ทำผิดศีลข้อหนึ่งเป็นหลักใช่ไหมเจ้าคะ
อืมอืม หมายความว่าไงถามว่าไง
นิ อ่า อาย อบายภูมิสี่อ่ะเจ้าค่ะ
อืมอืม
ที่ท่านอธิบายว่านิ นิรยภูมิ
อืม
เป็นกลุ่มที่ ตกนรกแบบเร่าร้อนกระวนกระวายเจ้าค่ะ
อืมอืมอืม เราร้อนกระวนกระวายคือหมายความว่าควบคุมอารมณ์ไม่ได้อะไม่ใช่ไม่ใช่ผิดศีลไม่ไม่ผิดศีล แม้ไม่ผิดศีลมันก็กระวนกระวายเพราะมันควบคุมอารมณ์ไม่ได้ อ่าอยากเล่าร้อนไอ้โน่นไอ้นี่ใครมาทำผิดใจหน่อยอะไรก็แหมทนไม่ได้อะไรอย่างนั้นประมาณนั้น นะแม้จะไม่ผิดศีลก็ตามก็มีได้ใช่ไหมคนที่อารมณ์มันยัง คนที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้
อ๋อเจ้าค่ะ
หงุดหงิดโดยไม่มีเหตุผลเลยอย่างเงี้ย นะ ผู้หญิงก็จะเป็นบ่อยเนี่ย <laughs> ไม่รู้นะมาแล้วแต่คนนะ อะไรเงี้ย
เจ้าค่ะไม่จำเป็นว่าต้องผิดศีลข้อหนึ่ง
หงุดหงิดงอ เออใช่ หงุดหงิดงอแง เงางอนอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยอะไรเงี้ยมันจะแม้จะศีลเราไม่ได้ผิดซะหน่อยนะแต่มันอารมณ์มันเป็นไปได้ มันจะไม่ไม่เกี่ยวกับตรงนั้นเข้าใจไหม แต่ผิดศีลแล้วไม่สบายใจนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นได้เหมือนกัน นะแต่เราไม่พอไม่สบายใจเราก็แก้ไขถ้าทำให้มันถูกซะมันก็ยังพอแก้ได้ แต่อารมณ์ที่มันเกิดขึ้นโดยไม่รู้เหตุนี่ที่แก้ยาก ไม่เข้าใจไหม
เข้าใจเจ้าค่ะ
เออ
กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
อย่างนั้นธรรมะมันละเอียดนะมันมีอะไรที่หลายๆอย่าง
ครับครับชัด
อ่ะเสียงเสียงพูดพร้อมยัง
ได้ยินเสียงผมชัดไหมครับ
อ่าชัดเข้าใจดีละ
พร้อมแล้วครับอ่าอีกสักข้อนะครับอีกสักข้อหนึงที่ท่านอธิบายคำว่ามนุษยภูมิเนี่ยมนุษยภูมิเนี่ย
อ่า อ่า อ่า
ปุถุชนคือโง่ซวยกัลยาณชนรวยเด่น
อ่า อ่ารวยเด่น
อ่าอริยอริยชนเนี่ย
อริยชนเป็นกลาง
เป็นกลางช่วยอธิบายคำว่าเป็นกลางเนี่ยมันกลางจากสองอย่างบนหรือว่าเป็นกลางแบบไหนไม่เข้าไม่เข้าใจตรง
อืม อ่าเป็นกลางคือ เป็นกลางคือไม่ไปเหมือนอย่างสองอย่างข้างบนน่ะ นะไม่โง่ไม่ซวย
อ๋อครับ
ไม่รวยไม่เด่น นะ ก็เมื่อเมื่อไม่โง่ไม่ซวยไม่รวยไม่เด่นก็กลางๆละ
อืม
นะคือไม่อยากไป
กลาง
รวยไปเด่นอะไรกับเขาอะอยู่ก็อยู่อย่างสมถะง่ายๆสบายๆจิตมันกลางๆละ
อืม
จิตมันอุเบกขาละนะ
ครับครับครับ
มันก็อยู่อย่างไงเราก็สบายนะอย่างอาตมาในชีวิตอาตมาสบายสบายมากทุกวันนี้ตื่นขึ้นมาก็อ่ะทำตามหน้าที่ไป
อืม อืม
นะบิณฑบาตเช้ามีอาหาร
อืมครับ
กินอยู่พออยู่พอกินนะชีวิตหนอพออยู่พอกินอย่างพ่อท่านว่าอาตมาดูเออ ไม่ต้องเห็นไปต้องไปเดือดร้อนอะไร กังวลกังวานใจอะไรมากอยู่มีอยู่ก็อยู่มีกินก็กินไม่มีก็อดบ้างก็เอาไม่เป็นไร
ครับ
นะ มันอยู่ที่ใจใจมันสบายสักอย่างมันค่อยไม่ค่อยเดือดร้อนอะไร นะหนาวหน่อยก็มีผ้า ห่มพอกันหนาวไปไม่ได้ไปกระวนกระวายเดือดร้อนต้องเสื้อผ้าสวยๆ ผ้าต้องมีอะไรอ่ะ
ครับ
อ่า เขาเรียกอะไร มีเนมมีอะไรมีมีชื่อเสียงมีคนที่นิยมแพงๆอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ต้องไปมีอย่างนั้นก็ได้ นะบางทีคนตายไม่ใส่แล้วเรายังยังมาใส่ได้เลยเป็นไรไป
ครับเป็นกลางเป็นกลาง
บางคนเขาถือนะเขาไม่กล้าใส่หรอกของคนตายอะไรเงี้ย โอ้ยพระพุทธเจ้าสอนมาใช้ผ้าห่อศพผ้าบังสุกุลยังใช้ได้เลย
ครับ
พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เราชีวิตง่ายอยู่ง่ายเนี่ยมันถึงให้คนถึงจะสบายได้ แต่คนที่สบายไม่ได้นี่คือชีวิตยากอยู่ยากกินยาก
อืม
นะเป็นกลางนี่คือนี่แหละเป็นกลาง
ครับครับอ่าขอ ครับขอบคุณครับเข้าใจครับอ่ะขออีกข้อเดียวครับขออีกข้อเดียวข้อเดียวจริงๆครับข้อเดียวจริงๆ
อ่า เออ อ่า เอาเลยเอาเลยตามสบาย
ข้อเดียวคือที่ท่านบอกว่าถ่อมตัวมาก ขออีกข้อเดียวคือท่านที่บอก
อ่า
บอกว่าถ่อมตัวมากเกินไปเนี่ย
อืม
ถ้ามันถ่อมตัวมากเกินไปเนี่ยมันมันเป็นกิเลสตัวอัตตาก็พ่อท่านสอนไม่ใช่เหรอครับว่าการถ่อมน้อมอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนรับใช้ใน
มานะมานะ อืม
บุญบุญกิริยาวัตถุก็มีการอ่อนน้อมถ่อมตนถ่อมตนเนี่ยมันก็เป็นดีอยู่แล้วทีนี้ท่านบอกว่าถ้าถ่อมตัวเกินไปเนี่ยมันก็เป็นตานี้ผมยังไม่เข้าใจตรงนี้นิดทำไมต้องเป็นอัตตาแล้วก็เราก็ถ่อมตัวไม่ดีเหรอครับมันเป็นมานะเหรอครับ
อ่า มานะ เป็นมานะ อ่าเป็น เป็น ใช่
อ๋อ
มันเกินไปไงมันเกินไป
ครับ
นะบางทีพ่อท่านถามบอกเออ
อ๋อครับ
อันเนี้ยพอรู้ไหม แทนที่จะเออพอว่าเออพอรู้พอทำได้บอกอันนี้ไม่รู้อ่ะอันนั้นไม่อะไรมันเหมือนถ่อมตัวไปใหญ่เลย
ผมไม่รู้เลย
เออเกินไป
แต่ทั้งๆเราก็รู้ใช่ไหมครับ
เออทั้งทั้งที่เราก็รู้ถ่อมตัวนี่คือ ถ่อมถล่มตัว ภาษานั่นก็เรียกว่าถล่มตัวเกินไป
อ๋อ
นะ เออ
อืมอืมอืม
ไอ้ถ่อมตัว
ครับครับ
อ่อนน้อมถ่อมตนอะไรงั้นไม่เป็นไรอย่างนั้นระดับหนึ่ง นะแต่ถ่อมถ่อมตัวแบบแหม
ครับ
อุตส่าห์บวชมาแกล้งโง่
แก้โง่
<laughs> ตัวเองก็ไม่ได้โง่อะไรอย่างนั้นนะนะ เออก็โดนอยู่ใช่ทั้งทั้งที่ก็รู้อยู่แต่มันถ่อมตัวเกินไป
ทั้งๆก็รู้อยู่
เออเมื่อวานนี้อาตมาลืมไปเรื่องมานะอัตตาเนี่ยนะ มานะอัตตานี่
ครับผม
ต่างกันยังไง ดูง่ายๆ นะถ้ามานะเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับคนอื่น นะมันจะเกิดมานะ นะมันจะเกิดการเทียบเคียงละ
อืมครับครับ
ฉันดีกว่าฉันเด่นกว่าฉันถูกกว่า มันจะเปรียบเทียบกับคนอื่นมานะ ส่วนอัตตานี่มันตัวเราไม่ได้เปรียบเทียบคนอื่นมันเกิดอัตตา ตัวตนไงอัตตาเนี่ย
ตัวตนเรา
อ่า มีอัตตาถือตัวถือตัวถือตนอะไรไปประมาณนั้นน่ะใช่ไหม
ตัวตนเราเลย แต่มานะนี่มันมานะหมายถึงเราจะไปจัดการคนอื่นใช่ไหมครับหมายถึง
ไม่ไม่มันมีคนอื่นมาเปรียบเทียบ
อ๋อเอาคนอื่นมาเปรียบเทียบ
ใช่ว่าฉันเก่งกว่านะฉันดีกว่านะฉันถูกกว่านะ เนี่ยเป็นมานะนะ
อ๋อ
ส่วนอัตตานี่มันเป็นเรื่องของตัวเองละ
มานะ โอ้
เนี่ยข้อแตกต่างระหว่างมานะ
มานะนี่ก็ร้าย
<laughs> มันไล่ทั้งคู่เลยทั้งมานะทั้งอัตตาเนี่ย
มานะร้ายนะ
นะ อ่าเข้าใจนะเออบางทีมันก็ตกหล่นไปเออ
ร้ายครับ เข้าใจครับ เออครับไม่เป็นไรครับขอบคุณท่านครับกราบนมัสการอ้าวเชิญผู้อื่นนะ
อ่า
ค่ะ
ผู้อื่นมา
ค่ะ
ถามเยอะเหลือเกิน
ขอขอ ค่ะขอโอกาสค่ะ
เชิญค่ะพี่แอดเชิญค่ะ
อ้าวเชิญเชิญ
ค่ะกราบกราบนมัสการเจ้าค่ะ
อ้าวเชิญเลย
ค่ะ ค่ะเอ่อโยมจะขอโอกาสสอบถามนะคะ
บอกชื่อหน่อยบอกชื่อหน่อยแนะนำตัวด้วย
คือเท่าที่ฟังค่ะ อ๋อชื่อแอดนะคะ
อ่า
ค่ะโยมชื่อแอดใจทางธรรมนะคะ
อืม เอาเลยเชิญ
ค่ะจะขอโอกาสสอบถามเรื่องของโสดาบันน่ะนะคะ
อืม
คือโสดาบันเนี่ยเท่าที่ฟังเนี่ยเออมันก็เออนับเป็นอริยบุคคล นะคะ ตรงนี้แล้วโสดาบันเนี่ย
อืม
เอ่อ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้โสดาบันน่ะ หมายถึงว่าเราเนี่ยจะไม่ตกต่ำอย่างแน่นอนถูกต้องไหมคะ?
ไม่ตกต่ำไปสู่อบายภูมิอีก
อา ค่ะ
อ่า
อบายภูมิ หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เกิดอีกไม่เกิน
ใช่
เจ็ด ชาติใช่ไหมคะ
อ่าอ่าใช่
อือฮึ
อ่า
ใช่ไหมคะ
ใช่
ทีนี้ว่าในการที่ว่าจะได้โสดาบันเนี่ย เราก็จะต้อง เอ่อ จะต้องไปเกี่ยวข้องด้วย เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องศีล คือปกติแล้วศีลน่ะค่ะ ศีลเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคน คนจะเข้าใจว่าศีลเนี่ยคือศีล ห้า เอ่อ ม เอ่อ เอาว่า เอ่อ คนธรรมดา ๆ นะคะ ไม่ใช่สมณะนะคะ
อืม
ก็ ก็จะ
อืม
จะนับถือศีล ห้า จะถือศีล ห้า ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
นะคะ อ่า อย่างเช่นว่าไม่ฆ่าสัตว์ ไม่อะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราจะต้องการโสดาบันเนี่ย นั่นหมายถึงว่าเราจะต้องเดินมรรคแปดด้วยถูกต้องไหมคะ ถึงจะได้เป็นอริยบุคคล
ใช่ใช่มันมันเกี่ยวกัน อ่า ใช่
ใช่ไหมคะ
อ่า
อ๋อ แต่ถ้าเราเอาศีลอย่างเดียวเราก็จะไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้โสดาบัน เพราะว่าเราไม่ได้ คือมันไม่ มันไม่ มันไม่เข้มข้นอะ มันไม่ละเอียดใช่ไหมคะ มรรคนี่มันจะละเอียดยิ่งขึ้นถูกต้องไหมคะ
<chuckles> ใช่ คืออย่างน้อยเนี่ยนะ
อ๋อ
มรรคแปดเนี่ยข้อแรกเนี่ยต้องสัมมาทิฏฐิแล้วถูกไหม
จ้ะ ค่ะ
สัมมาทิฏฐิ
ถูกต้องค่ะ
คุณจะต้องมีศีลห้าเนี่ย มีศีลอย่างสัมมาทิฏฐิ
ค่ะ
นะ ถ้ามีศีลไม่มีไม่สัมมาทิฏฐิคุณไม่เป็นศีลเลยล่ะ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
อย่างเช่นข้อหนึ่งเนี่ย เอาแต่ไม่ฆ่าสัตว์
ค่ะ
นะ แต่ยังกินเนื้อเขาอยู่นี่ก็ยังมิจฉาทิฏฐิอยู่นะ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
อ่า สัมมาสังกัปปะ คุณก็ต้อง ต้องมีสัมมาสังกัปปะแล้วคุณปฏิบัติศีลเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหม ต้องดำริชอบ
ค่ะ
ดำริอะไร ดำริออกจากกามไง ศีลเนี่ยมันทำให้เราออกจากกามนะ
ค่ะ
คุณไม่กินเนื้อสัตว์นี่คุณก็ออกพยายามแล้ว
ค่ะ
เพราะคนที่ยังเลิกกินเนื้อสัตว์ไม่ได้ เพราะมันติดรสไง นึกออกไหม
อื
ถึงบอกธรรมะนี่มันเกี่ยวข้องกันไปหมดแหละ
มค่ะ เยอะ ค่ะ
อ่าถ้าเรา
อืม
สามารถเอามาใช้ประโยชน์กันได้นะ อ่า
อืม
โสดาบันนี่
ฉะนั้นถ้าเรา
อ่าโสดาบันนี่หลักๆแค่ศีลห้าเองนะ
ค่ะ
ขั้นอนุบาลเองนะ
ค่ะ
ศีลโสดาบันเนี่ย ศีลแปดเนี่ยคือระดับอนาคามีละ
ค่ะ
ไอ้สกทาคามีละ
ค่ะ
ระดับชั้นประถม
สต สตะอาสตะค่ะ
ชั้นประถม ถ้าถ้าใครรักษาศีลสิบได้นี่ก็ระดับอนาคามีนะ
สกะ
ไม่มีบ้านไม่มีอะไรแล้วเนี่ย โภคาคันธาปหายะ ไม่ใช้เงินใช้ทอง
อืมค่ะ
เนี่ยระดับของอนาท่านแบ่งไว้เป็นชั้นๆเลยนะ ไม่ มันจะได้ไม่สับสนไง นะ ระดับมัธยม
ค่ะ
อนาคามีนี่ระดับมัธยม
อืม
ถ้ารักษาจุลศีล มัชฌิมศีล มหาศีลได้ มีโอวาทปาติโมกข์ศีลได้ เป็นศีลของระดับพระอรหันต์แหละ แต่ก็ไม่ ไม่ ไม่ใช่ว่าศีลห้าไม่มีนะ มีศีลห้าบริสุทธิ์ยิ่งขึ้นด้วย นะแต่มันสูงขึ้นเป็นอุดมศึกษานี่ระดับศีลของพระอรหันต์
ค่ะ อืม
นะ
อ๋อ
นะมีจะมีขั้นมีขั้น
โอ้โฮ อย่างงี้เราก็ต้องอันนั้นนะคะท่าน เราก็ต้องเข้มงวดโดยต้องเดินมรรคให้อย่างแบบ
ใช่ใช่เพิ่ม ต้องเพิ่มศีล
ละเอียดยิบเหมือนกัน ไม่งั้นก็เสี่ยง
ต้องเพิ่มศีลอยู่เรื่อยๆอืม
ค่ะ อืม ไม่งั้นก็เสี่ยงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้โสดาบันเนี่ย
<chuckles> เออ
โอกาสหล่นไปอบายนี่
เออมันไปได้ง่ายๆเลยแหละ
อื้อฮือ
ถ้า
ไปได้ง่าย ๆ เลย ถ้าอย่างงี้
เออเพราะมัน
ค่ะ
เป็นไปได้แค่กดข่ม อ่า
ค่ะ
มันยังไม่จริงไม่ใช่ของจริงมันไม่ได้ว่าเป็นไปด้วยการอ่าปฏิบัติลดละเกิดวิปัสสนาญาณนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เกิดความเห็นเออ ไปติดอยู่ทำไมโง่เปล่าๆเสียเวลาเวลา
ค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะ
เออถ้าถ้าไม่ติดแล้วมันสบายกว่าไหมล่ะ
ท่านท่าน
เห็นโทษเห็นภัยของมันชัดคนเราพอมันมันมีปัญญาเห็นโทษเห็นภัยนะมันไม่เอาหรอก
ค่ะ
มันไม่เอาเรื่องอะไรไปเสียเวลา
ค่ะ